รัชกาลที่ 9 มหาราชผู้มีเมตตาธรรม ผู้พยายามรักษาดินโลกไว้ให้อุดม เพื่อประโยชน์แก่สังคม ของมวลหมู่มนุษยชาติ ทรงแนะแนวทางแห่งเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเลี่ยงสงคราม ที่เกิดจากการแข่งขัน ด้านผลประโยชน์ พอเพียงโลกสวย พอรวย โลกร้อน อย่าหลงวัตถุธรรมจนทำลายธรรมชาติอันงดงาม อย่าพยายามแข่งขันพิชิตอวกาศ ด้วยความสามารถระดับต่ำโลกนี้คือยานอวกาศขนาดใหญ่ มีออกซิเจนไว้หายใจ ห่อหุ้มป้องกันอันตรายจากห้วงอวกาศ ด้วยบรรยากาศหลายชั้น ชีวิตทั้งหลาย อยู่ในเรือโนอาห์ขนาดใหญ่ ล่องลอยไปในเวิ้งทะเลจักรวาล เพื่อถึงฝั่งพระนิพพานเป็นที่สุด ดินแดนพระนิพพาน คือ ดินแดนที่ไร้ความปรารถนา ที่ไหนไร้ความปรารถนาคือที่ซึ่งสมบูรณ์และอิ่มเต็ม ผมเขียนรูปหลวงพ่อโตไว้รูปหนึ่งนะฮะคือชอบว่า ลักษณะซึ่งมีดวงตาที่ มีอำนาจ หลวงพ่อโตพรหมรังสีเคยตอบคำถามของรัชกาลที่ 4ที่ทรงถามว่า ตำหนักที่เราสร้างใหม่มีความงามไหม หลวงพ่อโตตอบว่า งดงามดุจราชรถ เพียงเท่านี้รอสี่ก็โกรธ เพราะพระพุทธเจ้ากล่าวว่า โลกอันงามดุจราชรถ ที่ซึ่งผู้มัวเมาในกิเลสตัณหาหมกอยู่ ผู้รู้หาอยู่ได้ไหม ถ้าเป็นรูปอาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์พีระศรีเคยกล่าวว่าศิลปะนั้นจำเป็นต่อมนุษย์ เพราะศิลปะจะช่วยยกระดับจิตใจ เข้าสู่อาณาจักรอันสูงส่ง มีความเป็นพี่น้องกัน ไม่แข่งแย่งแข่งขันกันในผลประโยชน์ เพราะอาณาจักรล้วนล่มสลาย แต่ศิลปะยังยืนยง ผมมีภาพปั้นอยู่ บนคู่อยู่บนหลังม้าอยู่คู่หนึ่งซึ่ง ผมอธิบายแล้วขออ่าน ภาพปั้นชื่อชาติภพ เป็นสัจธรรมว่า ชีวิตสร้างชาติภพ ไม่รู้จบต่อเนื่องไป ชีวิตคือปัจจัยไปสู่แดนพระนิพพาน ไม่มีชีวิตไม่มีชาติภพไม่มีชีวิตไม่พบนิพพาน เราขอแนะนำที่แสดงร่วมกับผม ขอแนะนำอาจารย์สุทธิศักดิ์สรลัม อาจารย์สุทธิศักดิ์เป็นวิศวกร เป็นผู้คอยเฝ้าระวังแผ่นดินไหว สำนักงานชื่อมดระวังภัยไว้คอยแจ้งเตือน ครั้งหนึ่ง คนถามมดว่า ท่านล่วงรู้ก่อนว่าน้ำจะท่วม รู้ว่าจะมีภัย ช่วยกันย้ายรังขนไข่ไว้ในที่สูง ท่านรู้ล่วงหน้าได้อย่างไร มดตอบว่า เรามีเครื่องเตือนภัยคือสัญชาตญาณ เพราะธรรมชาติสร้างสัญญาณเตือนภัยไว้ให้แก่ทุกชีวิต เมื่อมนุษย์หลงไหลวัตถุธรรม ธรรมชาติหายไป เราต้องใช้เทคโนโลยีเตือนภัย โดยมดชนะภัยของอาจารย์สุทธิศักดิ์ โลกเราต้องทำงานด้วยการผลิตความร้อนอยู่ภายใน โลกร้อนคือโลกเป็น โลกเย็นคือโลกตาย กิเลสตัณหาคือความร้อนในใจ เราบังคับได้ชั่วคราวด้วยศาสนา แต่เมื่อถึงเวลาก็บังคับไม่ไหว สงครามคือการระเบิดภายใน คือตัณหา เราอย่าหวั่นไหว มันเป็นไปเช่นนั้นเอง อาจารย์สุทธิศักดิ์ชอบศิลปกรรม ทำความถนัดในธรรมชาติเฉพาะตน อาจารย์ศิลป์เคยกล่าวว่า ชาวนาหาข้าวให้เรากิน ทำไมเราไม่สร้างความงามให้แก่แผ่นดิน ให้สมกับที่เกิดมาโดยไม่เสียเนื้อที่โลก ศิลปิน ศิลปะเป็นผู้สร้างศิลปิน ศิลปินคือผู้รับใช้ศิลปะ เมื่อได้ลงมือทำความดีงาม คือศิลปะ ก็ไม่มีคำว่าไม่คุ้ม นายกรัฐมนตรีในโลกนี้ที่เขียนรูปได้มีหลายคน มีเซอร์วินสตันเชอร์ชิลของอังกฤษ ของไทยเรามีนายกเสนีปราโมชนายกทวีบุญเกต และนายก ชวนหลีกภัย นายกชวนหลีกภัย ท่านเข้าเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากรก่อนผม1 ปี ท่านมีคุณอุปการต่อวงการศิลปินไทย โดยเริ่มตั้งศิลปินแห่งชาติ สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันศิลปินแห่งชาติควรเชิญท่านมาร่วมงานทุกครั้ง ศิลปะทำให้ทุกท่าน <coughs> ศิลปะทำให้ท่านเป็นนักการเมืองที่มีจิตใจดีงาม สมกับคำยกย่องของสังคม วันนี้ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน <coughs> ในงานแสดงศิลปกรรมของผม ก็ขอขอบพระคุณท่านไว้เป็นอย่างสูงณที่นี้ ขอบคุณครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะขอ